ตำนานมีอยู่ว่าครั้งหนึ่ง ยักษ์วัดโพธิ์กับยักษ์วัดแจ้งเป็นเพื่อนสนิทกันมาก พอถึงวันหนึ่งยักษ์วัดโพธิ์ไม่มีเงิน จึงไปขอยืมเงินกับยักษ์วัดแจ้ง พอถึงกำหนดไม่ยอมคืนเงินตามสัญญา จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงทำให้บ้านเรือนและชาวบ้านเดือดร้อน เมื่อพระอิศวรทรงทราบจึงได้ลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหิน ให้ยักษ์วัดโพธิ์ทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระอุโบสถ ยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหาร เฝ้าวัดของตนเองตั้งแต่นั้นเรื่อยมา และในปัจจุบันนั้นที่วัดโพธิ์มีรูปปั้นยักษ์สองคู่ตั้งไว้ที่ทางเข้าหอไตรจตุรมุขหรือพระมณฑป คือไมยราพกับแสงอาทิตย์อยู่ที่ประตูทิศตะวันตกเฉียงใต้ และพญาขรกับสัทธาสูรอยู่ที่ประตูทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หากใครมีโอกาสสามารถแวะมาชมยักษ์วัดโพธิ์และเชื่อกันว่ายักษ์วัดโพธิ์สามารถขอพรในเรื่องของอำนาจ วาสนา บารมี ความรุ่งโรจน์ เปลี่ยนมิตรร้ายให้กลายเป็นดี